สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะกิฟก็จะมาย้อมสีผมด้วยตนเองกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ ยี่ห้อที่กิฟเลือกมาย้อมก็คือจะเป็นยี่ห้อของ mise en scene นะคะ สีที่กิฟเลือกมาย้อมนะคะ ก็จะเป็นสี dark ash อันนี้นะ คือสีอันนี้ก็คือจะมีแบบ jisoo blackpink อยู่บนหน้ากล่องอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งย้อมยี่ห้อนี้เองครั้งแรกอะไรเงี้ยก็คือเราสามารถเทียบชาร์ตสีคร่าวๆได้ตามนี้ค่ะว่าแบบถ้าสีผมก่อนย้อมเป็นประมาณนี้สีหลังย้อมที่ได้ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือเขาจะมีแบบว่าตัวชาร์ตสีบอกอยู่ตรงข้างๆกล่องนะหรือจะดูตรงหัวกล่องตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือน่าจะเป็นสีที่ย้อมออกมาได้นะก่อนหน้านี้กิฟมีย้อมผมเองไปนะคะ ก็คือใช้ mise en scene สี Ash Taupe นะคะ ทุกคนแล้วก็สีผมนะตอนนี้นะหลังจากที่แบบมัน fade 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 มามันก็ได้เป็นสีประมาณนี้ คือเอาจริงๆกิฟแบบไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบมันจะเรียกว่าสีอะไรก็คือมีความแบบน้ำตาลแกมทองทองอะไรอย่างงี้ไหมถ้าตอนที่แบบผมมันยาวกว่านี้มันจะเห็นความแบบเป็นน้ำตาลแกมทองชัดมากกว่านี้นะคะส่วนตรงโคนนะคะ ก็คือทั้งข้างนอกและข้างในเนี่ยก็คือจะมีความเป็นสีดำแบบดำหมดแล้วเลยจริงๆประมาณนี้สีดำแบบ ดำมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มย้อมเองกันเลยนะคะนี่นะคะกิฟก็ไปใส่ทั้งถุงมือแล้วก็แบบผ้ากันเปื้อนของเขามาเรียบร้อยแล้วนะต่อมาเราก็จะมาเทส่วนผสมลงไปนะคะแรกเริ่มนะคะเราก็ต้องมาเทน้ำยา2ซองนี้นะลงในขวดอันนี้เลยนะ พอได้อย่างนี้มาอย่าเพิ่งเปลี่ยนฝานะคะให้เขย่าวนๆนะคะสักประมาณ20ครั้งนะห้ามเขย่าขึ้นลงนะคะ พอเราวนทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเปลี่ยนเป็นฝาทำโฟมอันนี้เลยนะ อีกอันนึงที่อยากให้ทุกคนมีนะคะแต่อันนี้แล้วแต่เลยนะก็คือจะเป็นที่หนีบผมอันนี้นะคะเพราะว่าถ้าอย่างเวลากิฟย้อมผมเองอะกิฟจะชอบเริ่มย้อมจากช่อข้างในออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยจะได้มั่นใจว่าช่อข้างในของเราทั้งตรงปลายและตรงโคนมันถึงนะเดี๋ยวกิฟจะมาใช้ที่หนีบผมนะคะค่อยๆแบบมัดแล้วปล่อยทีละช่อนะ วิธีเราไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่อย่าลืมลูบทั้งตรงโคนแล้วก็ตรงปลายให้มันแบบเสมอกันแค่นั้นเลย แล้วเหมือนพอเราทำข้างในเสร็จนะคะก็ค่อยๆปล่อยผมช่อที่เหลือออกมา จริงๆจะปล่อยออกมาหมดเลยก็ได้หรือว่าจะแบ่งอีกทีนึงก็ได้นะ อย่าลืมย้อมตรงแบบว่าโคนผมแล้วก็ลูกผมในผมอย่างนี้ด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่แบบว่าสีเสมอติดกันทั่วหัวแล้วแบบมีตรงนี้แบบมันไม่เหมือนเพื่อนนะ นี่นะคะกิฟก็ย้อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตามคู่มือนะเขาให้ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยไปล้างออก ทีเนี้ยพอล้างออกเสร็จอะก็คือให้ใช้เป็นทรีทเมนต์ตัวนี้ของเขานะคะ ที่เขามีให้มานะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าสีผมที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน แล้วนี่นะคะก็เป็นสีที่ย้อมได้ในวันนี้นะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อย่างตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอะคือสีมันเป็นในร่มใช่ไหมคือมันจะมีความเข้มมากๆ แต่ว่าถ้ามันโดนแดดสำหรับกิฟรู้สึกว่ามันมีความออกแนวเป็นแบบหม่นน้ำตาลมากกว่า หม่นน้ำตาลคือออกแบบเทาเล็กๆ แต่คือน้ำตาลอะชัดมากกว่านะคะ แล้วก็สีผมตรงโคนของกิฟนะคะ กับตรงปลายเนี่ยมันก็คือมีความแบบว่าเท่าเสมอกันหมดเลยนะคะ ทุกคนก็ส่วนตัวเนี่ยถามว่าแบบสีผมเหมือนหน้ากล่องหรือเปล่านะสำหรับกิฟนะคะกิฟรู้สึกว่าสีผมมันก็มีความคล้ายๆหน้ากล่อง แต่ว่าอย่างหน้ากล่องอ่ะมันจะมีความเป็นสีดำๆที่มันมีความหม่นเทามากกว่า แต่อย่างของกิฟอะมันออกเป็นแบบว่าดำหม่นน้ำตาลมากกว่านะคะ ที่กิฟได้มาเนาะแล้วตัวกิฟว่าอยากให้ผมมันกลับมาแบบว่าคล้ายๆดำอยู่แล้วนะคะ สีอันนี้ก็คือกิฟก็ happy มากนะจริงๆตามในคู่มือเขาให้ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แต่รอบนี้กิฟทิ้งไว้เกือบประมาณ 50 นาทีเลยนะคะ ทุกคนส่วนตัวกิฟเคยย้อมของยี่ห้อนี้แล้วแล้วคือกิฟแบบไม่ได้มีแพ้ไม่ได้มีอาการแบบแสบๆอะไรกิฟก็เลยกล้าทิ้งไว้นานนะถ้าอย่างเวลาที่กิฟล้างน้ำยาย้อมผมของกิฟออกนะคะ ก็คือรอบแรกเนี่ยเราก็คือเอาน้ำเปล่าหมาดๆอะล้างทั่วหัวไปก่อนคือแบบล้างหมาดๆจริงๆค่ะแล้วก็เข้ารอบ2อะค่อยใช้เป็นแชมพูที่เราใช้จะเป็นแชมพูอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็รอบ3อะอย่าลืมใช้เป็นตัวทรีทเมนต์ที่เขามีให้มานะคะแล้วสีผมที่ได้ของแต่ละคนนะมันขึ้นอยู่กับแบบสีผมพื้นเดิมของเราด้วย แล้วก็ประวัติการกัดการฟอกสีผมมาก่อนนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคือกิฟไม่เคยกัดไม่เคยฟอกสีผมนะแล้วก็สีผมก่อนย้อมของกิฟมันออกแนวแบบเป็นน้ำตาลทองๆนิดนึงอะสีผมที่กิฟย้อมออกมาได้มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวน้ำยาย้อมผมยี่ห้อนี้นะคะ ย้อมไปแล้วผมมันไม่เสียนะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะคะกิฟก็คือมีไปม้วนผมต่อมันก็คือสามารถทำได้นะคะ ถ้าอย่างเวลาที่เราย้อมผมนะคะ เราก็ต้องหาดินสอเขียนคิ้วที่มันมีความแบบสัมพันธ์กับโคนผมนิดนึงนะ ในลุคนี้นะคะกิฟใช้เป็นตัวนี้นะคะของ In2It นะ อันนี้สีเบอร์ 01 ค่ะ ชื่อว่า Coffee Brown แล้วมาสคาร่านะคะกิฟใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Canmake นะ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยของ Canmake อะเป็นแบบใสนะคะ แล้วก็เขาไว้ใช้สำหรับขนตามากกว่าเหมือนแบบทำให้ทุกอย่างมันดูแบบตั้งแล้วแบบลิฟได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่ว่ากิฟเอามาใช้กับขนคิ้วก็คือสวยมากเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเป็นสีที่กิฟใช้ในลุคนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ จะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยสามารถถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายค่ะ